พระมหากษัตริย์ผู้สถาปนาอาณาจักรไทย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ น้องๆจะต้องอยากรู้กันแน่ๆ
ช่วงนี้ชี้แนะ
สิ่งที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้จะมีคำยากอยู่นะคะ เรามารู้จักคำศัพท์ควรรู้เหล่านั้นกันก่อนค่ะ อาณาจักรหมายถึงเขตแดนที่อยู่ในอำนาจปกครองของประเทศหนึ่งค่ะ สถาปนาหมายถึงยกย่องโดยแต่งตั้งให้สูงขึ้นค่ะ ครองราชย์หมายถึงการดำรงตำแหน่งเป็นพระมหากษัตริย์ค่ะ ราชธานีหมายถึงเมืองหลวงค่ะ พระราชกรณียกิจหมายถึงงานของพระเจ้าแผ่นดินค่ะ เสด็จหมายถึงไป เป็นคำราชาศัพท์ค่ะ
เอาละค่ะ ได้เวลาที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้กันแล้ว วันนี้คุณครูการดาจะมาพบกับน้องๆด้วยนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะพามาพบกับเรื่องราวที่น่ารู้มากๆเลยค่ะ นักเรียนมาดูรูปนี้ด้วยกันก่อนนะคะ นักเรียนทราบไหมคะ ว่าใครเป็นคนสร้างพระบรมมหาราชวัง วันนี้ครูจะพานักเรียนทุกคนไปรู้จักคนนี้กัน แต่วันนี้ครูไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีคนอีกคนหนึ่งจะมาช่วยพวกเราไปเรียนรู้ นั่นก็คือ พี่อนุสรณ์เป็นพี่ผู้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับกษัตริย์ไทย เราไปพบกับพี่เขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีครับครูการดา ขอบคุณมากนะครับที่ให้ผมมาพบกับน้องๆในวันนี้ เมื่อสักครู่รูปที่คุณครูการดาได้แสดงให้น้องๆได้เห็นไปนั้นก็เป็นพระบรมมหาราชวัง ซึ่งสร้างขึ้นมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งของประเทศไทยเรานั่นเองครับ ประเทศไทยของเรามีประวัติมาอย่างยาวนานมากเลย น้องๆรู้ไหมครับ ว่าอาณาจักรแรกในแผ่นดินไทยคืออาณาจักรอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอกสำหรับอาณาจักรแรกนั้นก็คืออาณาจักรสุโขทัยนั่นเองครับ มีพ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาว ร่วมกันขับไล่ขอมที่มาปกครองสุโขทัยในตอนนั้นออกไป และได้สถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้น และได้ให้พ่อขุนบางกลางหาวเสด็จขึ้นครองราชย์มีพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต มีกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีครับ ต่อมาในดินแดนทางใต้ของสุโขทัยได้มีอาณาจักรหนึ่งก่อตั้งขึ้นมา คืออาณาจักรอยุธยา ไม่นานนัก เมื่ออาณาจักรอยุธยามีอำนาจมากกว่าอาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยก็เลยได้ถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาครับน้องๆ โดยผู้ที่ตั้งอาณาจักรอยุธยาคือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองที่เป็นผู้สถาปนาอยุธยาขึ้น โดยให้กรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางในการปกครอง แต่หลังจากนั้นอยุธยาก็ถูกพม่ารุกรานและเสียเอกราชให้แก่พม่า ความรุ่งเรืองของอยุธยาที่มีมากว่า 417 ปีจึงสิ้นสุดลง รวมมีพระมหากษัตริย์ที่ปกครองอาณาจักรอยุธยาทั้งหมด 33 พระองค์นั่นเองครับน้องๆ นี่ก็คือเรื่องราวของอาณาจักรอยุธยานะครับ เราตามมาดูกันต่อนะครับ เมื่ออยุธยาโดนพม่ายึดครองไปแล้ว ทำยังไงดีล่ะ เหตุการณ์หลังจากนั้น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้รวบรวมกลุ่มคนไทยขึ้น เพื่อให้ช่วยกันต่อสู้กับพม่า ในที่สุดเราก็ชนะและขับไล่พม่ากลับไป ทำให้เรากอบกู้เอกราชกลับคืนมาได้ สถาปนาขึ้นเป็นอาณาจักรธนบุรี และก็ได้ตั้งเมืองหลวงใหม่ขึ้นที่กรุงธนบุรี เพราะว่าอยุธยาได้รับความเสียหายอย่างมาก และเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวของสมัยกรุงธนบุรีครับ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงตั้งอาณาจักรรัตนโกสินทร์ขึ้นอยู่ตรงข้ามกับที่ตั้งของกรุงธนบุรีเดิม น้องๆครับ น้องๆก็ได้เรียนรู้เรื่องราวของชาติเราไปแล้ว น้องๆรู้สึกไหมครับว่าประเทศไทยของเรากว่าจะมีวันนี้ได้นั้น มีประวัติมาอย่างยาวนานเลยนะครับ
นักเรียนคะ เวลาเราจะกล่าวถึงพระมหากษัตริย์ เราต้องใช้คำราชาศัพท์ด้วยนะคะ คำราชาศัพท์ก็คือคำที่แสดงการยกย่องที่ใช้พูดคุยกับพระมหากษัตริย์ อย่างเช่นคำว่า เสด็จ จะแปลว่าไปค่ะ แล้วนักเรียนรู้หรือไม่คะ ว่ากรุงเทพมหานครนั้นมีชื่อเต็มว่าอะไร ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงกันค่ะ
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมอุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์
น้องๆครับ วันนี้พี่ก็ได้พาน้องๆไปรู้จักองค์พระมหากษัตริย์ที่มีพระคุณอย่างมากในการตั้งอาณาจักรและสร้างดินแดนที่ก่อให้เกิดประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้นะครับ เริ่มกันที่อาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรอยุธยา อาณาจักรธนบุรี และอาณาจักรรัตนโกสินทร์ครับ กษัตริย์ผู้ทรงก่อตั้งอาณาจักรต่างๆ ก็คือ พ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาว เป็นผู้ตั้งอาณาจักรสุโขทัยขึ้น สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งเป็นผู้ตั้งอาณาจักรอยุธยา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นผู้ตั้งอาณาจักรธนบุรี และพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นผู้ตั้งอาณาจักรรัตนโกสินทร์ขึ้นครับ ชาติไทยของเรามีพระมหากษัตริย์คือพระเจ้าแผ่นดินที่เป็นผู้นำในการปกครองและรักษาดินแดนของชาติ ไม่ให้คนอื่นแย่งชิงไป บางครั้งก็อาจจะเกิดสงคราม เกิดปัญหาต่างๆ กษัตริย์แต่ละพระองค์ก็ได้แก้ปัญหาปกครองให้ประชาชนอยู่กันอย่างมีความสุขมาโดยตลอด ในฐานะที่เราเป็นคนไทย เราก็ต้องเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของชาติเราด้วยนะครับ เพื่อให้เรารู้ความเป็นมาของชาติ เกิดความภูมิใจ และรู้รักษาชาติอันเป็นที่รักของเราครับ
ให้น้องๆจับคู่ภาพองค์พระมหากษัตริย์ให้ตรงกับพระนามให้ถูกต้อง
ต้องขอขอบคุณพี่อนุสรณ์มากที่มาให้ความรู้นักเรียนทุกคนในวันนี้มากๆเลยนะคะ นักเรียนก็ได้รำลึกถึงพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทย ที่เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรไทยของเราให้มีความเจริญก้าวหน้ามาถึงทุกวันนี้
ใช่แล้วครับน้องๆ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆมาลองทำกิจกรรมนี้กันค่ะ เป็นเรื่องที่เราเรียนมาแล้วไม่ยากเลยนะคะ น้องๆลองทำดูนะคะ ข้อ 1 พระมหากษัตริย์พระองค์ใดเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย ข้อ 2 พระมหากษัตริย์พระองค์ใดเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรอยุธยา ข้อ 3 พระมหากษัตริย์พระองค์ใดเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรธนบุรี ข้อ 4 พระมหากษัตริย์พระองค์ใดเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรรัตนโกสินทร์ 5 ข้อใดเป็นอาณาจักรแรกของไทย
นักเรียนคะ ในครั้งหน้า เราจะมาทำความรู้จักพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบัน ที่เป็นศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทุกคนกัน นักเรียนต้องคอยติดตามนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ